เฮ้ย
โอเคชนะแพ้
แพ้
ชนะแพ้ชนะเนี่ย
แพ้ได้ไงสิงห์ตุลา
แพ้ไงมวยอย่างเงี้ย
โอมเฮ้ย
ว่าได้ปะ อะไรนะ อะไรนะ
ได้ดูไหมชนะแพ้
เขาออกมาคอรู้เลยแหละ
ชนะเนาะ
ไปดูนะนะ
ชนะชนะเลย
นะ
<laughs> ตัวตะเล่าอะไร เอาไอ้พวกน้ำหนักยังไม่ขึ้นล่ะ
เกินอยู่
อ่ะ
เกิน กูต่อยจับ
เออไม่ได้กินเขาครับต่ำหงหน่อย กินข้าวครับกินข้าวสู้ๆครับขอบคุณครับ
เอาไม่ได้ เฮ้ยพี่เอาดูพี่ดูพี่ดูพี่ดูนะ
ไปเด้ โอ้มือเปื่อน
เออ
มือเปื่อนบ่
กินท้องไป
ครับสวัสดีครับไอ้ลิม
มาตามมาตามออกมาออกมา
ไอ้ลิม ลิม
สามร้อยหนึ่ง ไปซื้อน้ำไปเอาเลย
ไม่มึงเป็นลูกเขยไอ้วัดไอ้ไอ้พงใช่ไหมตอนนี้สู้ๆครับขอบคุณครับ
ให้ให้ตังค์มือน้ำไปพี่ไงหรอ ให้มาให้มา
มึงนี่ดูวุ่นวายกับกูจังไรพง
แล้วพี่คนหนึ่งก็จะแบ่งห้าบาทแล้วมึงไปมึงเอาไปเลย
สู้ไหมครับเทศขอบคุณครับ มาได้ยินเขาครับ
พี่อยากแบ่งเลยเอาไป พี่เอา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 ให้มันตังค์
สวัสดีชลิตครับ ข้างสื่อป่าจางแน่ได้อัดจิต ชนะได้อัดจิตพร้อมมันบสนาที่มันแพ้ครับ <laughs>
ไม่อยากได้ไม่อยากได้หรอกแพ้อยากชนะมากกว่า
ชลิตกลับบ้านไปเล่นน้ำมันบ่เนาะอันเพิ่นที่ทำบุญนั่นพ่อใหญ่เด้อ ใหญ่พัน
ที่บ้านก็ได้
สู่ต่อไปขอบคุณครับมาได้ยินเขาครับ
พี่ตังบุรีพี่ ร้อง
นะ
ตังบุรี
ใคร
เนี่ย
อะไร
แต่พ่อขายขายใหญ่บาบา วันจันทร์นี่ครับผมพงศิริขอแก้แก้มือให้ครับ จะชกให้วันฉลองดูหน่อย พี่
ห้าบาทได้ปะ
พี่หน่อยเนี่ย
ห้าบาทไม่ถึง ขาดสองบาท
เอ้ย
วันนี้เจ๊
ให้มีกี่ใบพี่
นะห้าบาทไม่เอาอีก
เอา นี่
เอาไปเลยพี่เอาไปเลย
โทรหาบ่รับสายโอ้ยห้องบ่ค่อยว่างเนาะยามโตโทรมาก็ได้เนาะโตโทรมาบางเที่ยก็ซ้อมมวยบางเที่ยก็ลดน้ำหนัก บางเที่ยขับรถจังซี่แหม มาเด้อกินข้าวครับ อืม มีประเด็นเลยนะน้องมันมาขอโทษแล้วนะแต่น้องมันก็มาขอโทษแล้ว น้องมันก็มาขอโทษ ชีวิต ชีวิตผมหันกล้องมาหน่อย มึงเอากล้องหน้าเนี่ยสลับสลับ
ชุบได้ เอาไปเอาไปเลย
ไอ้
เหลืออยู่ห้าบาท
คำว่านักมวยนะครับอย่า ไม่ว่าจะแพ้ชนะนี่อย่าเยาะเย้ยคู่ต่อสู้ครับหรือว่าสมมติว่าพงศิริต่อย อย่างผมไปคอมเมนต์ฆ่ามันเอามันนี่กรณีแบบนี้มันมันไม่ใช่นะครับถ้าเราเป็น อาชีพนักมวยเหมือนกันนะครับ แต่น้องมันก็ได้มาขอโทษแล้วนะครับ มันก็เป็นภาพที่ไม่ดีนะครับไปเขียนไปคอมเมนต์คนก็แคปมาให้ผมดูนะครับก็ฝากถึงน้องซีอุยนะ น้อง น้องต่อยให้ได้เหมือนพี่อายุสามสิบกว่าพี่ยังต่อยได้ขนาดนี้ แต่มันก็ได้จบน้องก็มาขอโทษพี่แล้วล่ะ
เดี๋ยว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  คุยคุย
นะพี่ก็ฝากหน่อยเพราะว่าอาชีพนักมวยนี่มัน มันคืออาชีพนักมวยเหมือนกันนะครับพี่อยากฝากน้องไว้หน่อย น้องอย่าบอกว่าเอ้ยฆ่ามันเอามันอย่างงู้นอย่างนี้มันมันเป็นภาพที่ไม่ดีหรอก
ใช่ใช่
สักวันหนึ่งน้องก็จะเป็นเหมือนพี่
น้องจะเป็นแบบนี้ เออ
เขาเรียกว่าชีวิตนักมวยก็จะเป็นแบบนี้
อ่ะสังขารโรยลา ตามอายุการเวลา
นะ เราเป็นนักมวยเหมือนกันเราอย่าดูถูกคู่ต่อสู้หรือว่าดูถูกนักมวยเหมือนกันนะครับพี่จะฝากน้องไว้นะซีวีนะมาฝากไม่ว่าแต่น้องซีวีหรือว่านักมวยบางคน
ใช่ครับ ใครก็ได้ ที่ชอบซ้ำเติมอ่ะ
เหมือนคน
แก้วหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วหนึ่ง
ซ้ำเติมนักมวยเหมือนกันหรือว่าเยอะเย้ยหรือว่าอะไรนี่ชีวิตนักมวยมันมัน
แก้วแก้ว
มันก็เป็นแบบนี้แหละครับมีชนะมีแพ้มีอายุเยอะสมัยพี่ก่อนๆพี่ชนะเยอะๆพี่เดิมพันทีละเป็นล้านพวกน้องไปอยู่ไหนพวกน้องลองเข้าไปดูพี่เป็นแชมป์ถึงเจ็ดแปดเส้นพี่ก็ภูมิใจในตัวพี่ นะครับ ก็ไม่อยากพูดเยอะน้องก็ แท็กทักมาขอโทษอยู่ก็แฟนคลับมันล่ะ ส่งไม่ดู เด่นไกลบอกว่าขอกำลังใจหน่อยครับแล้วน้องก็ไปคอมเมนต์บอกว่า ฆ่ามัน
ฆ่ามัน
ฆ่ามันมันก็ถือว่าเป็นคำพูดที่
ไม่ดี
ไม่ดีหรอก นักมวยคนไหนมันมันมันก็
ฆ่ามัน ใช่
เป็นภาพที่ไม่ดีนะนะน้องนะก็ฝากหน่อย
อืม โอเคครับก็ฝากด้วยนะครับผม
นะครับ สู้ๆขอบคุณครับ ชลิดไปเรียนบ้านน้ำโบนอนอนอ ชลิดไปเรียนบ้านน้ำโบกาฬสินธุ์เพื่อน นะครับก็จะมาฝากไว้แค่นี้แหละนะครับไม่อยากฝากไว้เยอะ การที่เราเป็นนักมวยนะครับมันคืออาชีพนักมวยเหมือนกัน เชื่อไหมว่าผมไม่เคยดูถูก คำว่านักมวยเหมือนกันครับไม่ว่าใครจะแพ้ชนะ ขนาด ไอ้แฝดนี่ผมยังบอกมันพันเอกพันโทเนี่ย ผมยังบอกว่าสอนมันบอกว่า เราชนะอย่าไปเต้นยั่วคู่ต่อสู้ อย่าไปยั่วคู่ต่อสู้มันเป็นภาพที่ไม่ดีครับผมสู่สวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีน้องเพชรมหาเมืองชนพร้อม เว้าถือครับผมจริงครับมันคืออาชีพนักมวยเหมือนกันนะครับการเยาะเย้ยการดูถูกหรือว่าการไปเขียนคอมเมนต์นี่แฟนคลับเขาแคปมาให้ดู ทุกคนแคปไหมผมดูเกือบยี่สิบสามสิบคนเมื่อคืนนะครับผมโมโหนะถามว่าผมแต่ผมแพ้ผมก็ไม่อยากพูดอะไรมาก ฝึกทหารไหมไม่ได้ไปใส่เลขครับโอเคเพื่อน ไม่ว่าแต่ตะวันฉายเห็นค่ายเราเห็นมันก็ยังเป็นภาพไม่ดี
ใช่
บักอันนี้นะไอ้ไอเด่นเกรียงไกรเขียนว่าผมจะชกวันนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยบักซีอุยบอกว่าฆ่ามัน คนกับแคปมาไอ้เบิ้งมืดบ่เนี่ย
คำพูดทำไม่ได้
ถ้าคำพูดเป็นนักมวยเหมือนกันเนี่ยอย่าไปพูดแบบนี้
ใช่
ก็ถ้าเราเป็นเพื่อนในค่ายก็บอกสู้เต็มที่พี่ให้กำลังใจอะไรประมาณนี้น้องเป็นคำพูดที่มันมันไม่สุภาพนะครับนะสักวันหนึ่งน้อง
เออ ใช่ ก็เป็นแบบพี่
น้องน้องก็เป็นเหมือนพี่น้องแพ้เยอะๆเนาะไม่มีใครคนไหนที่ต่อยมวยไม่แพ้หรอกนะน้องนะพี่ก็ฝากหน่อยคนไหนอยากแชร์ก็แชร์ไปนะครับนะ ผมแชร์ไปไปให้น้องมันหน่อย ให้น้อง
เอาคุยพี่เอาคุยเรื่องสามท่านได้บ้าง
ฮะถามมา
เอาไปเลย
โอ้ถามอะไร สยอดเขา อ่า
นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายก็อยากฝากไว้แค่นั้นแหละครับฝากให้น้องคิดหน่อย กันกินข้าวกัน คำว่าดูถูกนักมวยเหมือนกันคำว่าไปเขียนคอมเมนต์นี่
พี่ผมแม่ไอ้พวกดูถูกมวยพม่ามันก็เจริญนะ
มันมันมันไม่สุภาพหรอกแต่น้องก็มาขอโทษแล้วทักมาอยู่บวกน้องน้องรู้เท่าไม่ถึงการ
จริง รู้เออเท่าถึงการดูเข้าใจ
ให้อภัยให้อภัย
บางคนแบบนี้แหละพูดคำพูดแบบให้ไปไป
ให้อภัยให้อภัยไปให้อภัยไป ให้อภัยไป
ไปอภัยอยู่ดอนกับบ่คือ สวัสดีพอ สู่ๆทำร่างกายไหม
ทำนี่ดิกับเขา
บ่มีเงินแล้ว ครับร้อยยี่สิบแปดไงผมเฮ็ดน้ำหนักบ่ได้ผมหยุดไปโดนครับ การที่เยาะเย้ยคู่ต่อสู้สักวันหนึ่งเขาก็จะเย้ยตัวเองนะ
ใช่ ข้างหน้าคือ
คือคือคือผมบอกบักแฟนแหละอย่าไปอย่าไปเต้นแลบลิ้นปิดตาใส่คู่ต่อสู้
เออจะเป็นแลบลิ้น เออไอ้กะลิมด้วย
เออมึงจำด้วยไว้นะไอ้กาเลมพี่จะสอนมึงไว้นะ
เอากล้องให้ดูหน่อยกล้องหน่อย
มึงกูจะบอกมึงไว้นะไอ้ลิมนะ การที่เราเป็นนักมวยเราทำหน้าที่ดี ให้ดี ชนะแพ้เราอย่าไปเต้นยั่วคู่ต่อสู้อย่าไปแลบลิ้นอย่าไปเต้นมึงรู้เรื่องไหมเนี่ย นะการที่เราจะเป็นยอดมวยแฟนมวยยอมรับเรา
อย่าไปดูเอออย่าไปดู ดูถูก ดูถูก
นะครับ
แลบลิ้น
บางคนชนะบ่อยๆเออกูอวดไปเหลิงเดินเดินแต่พอวันหนึ่งมันรู้สึกว่ามันแพ้กูให้
ก็หลายคนนะเวลาชนะมาก็แอคอาร์ตเนาะ
แอคอาร์ตพอวันนั้นแพ้มาแล้วมึงจะมา
อืม
นึกถึงตอนหลังพี่ใช่ป่ะมวยกีฬามวยมีใช่แพ้กีฬา
ใช่
ชนะมีแพ้
ใช่ป่ะ มีชนะอยู่แล้ว
แมน แพ้มีชนะ
ทุกคนแหละไม่มีใครที่ที่ชนะตลอด
ใช่
สามสิบเนี่ยก็เริ่มอายุสามสิบก็เริ่มไปแล้วใช่ไหมพี่
โอ้ไปแล้วยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดเริ่มไปแล้วเลยเวลาแล้ว
พวกใช้
รีบแบบขอเหนียวไหมไง สองวัน
ยิ่งแรกแรกอะ
ใช่
ไปเร็ว
ไอ้พวกชนะมาก็ยืดแอคอาร์ตยืดไอ้สัตว์ ตบแม่งกับกะโหลกกะลาพวกนี้แต่ว่าฉลองนี่โดนประจำ
ไม่แต่แต่มันเป็นคำพูดที่ไม่สุภาพมัน
ได้ไม่ดีพี่
ไม่ดี
ฆ่ามันเนี่ยโอ้โหมันพูดแบบเมื่อกี้ฆ่ามันคล้ายมึง
อืม
พี่รองก็อายุสามสิบห้า
ครับสวัสดีครับนนท์
ยอดแล้วพี่เมื่อคืน
เนี่ย เอากับน้องกูไหมเนี่ย
ยอดพี่
เออเจอมันสายหน่อย
เนี่ยเออเจอตะวันฉายไหม
พี่ พี่ผมโดนถึงจะหล่นแต่ก็ยังลุกขึ้นมา ก็สุดยอดแล้วพี่บางตัวไม่ลุกนะ เราหยุดไปนานด้วยพี่อายุก็เยอะ
อืม ขอบคุณน้องรักบ๊อบ หลับเมื่อย
เดี๋ยวมาพี่
อืมไปเลยเข้าไก่
ปั๊ม ปั๊มไก่พี่ที่บ้าน
เทียบหลัก
ที่ไหน
ที่บ้านพี่
ตรงนู้นหรือตรงนี้
ที่บ้านเลยตำรวจข้าม
ไม่ใช่ตรงนี้จะแวะไปดู
ผมข้ามไปนู่น
บ้าน อ๋อ
ที่ตำรวจตรงนี้พุทธช้างตำรวจเข้า
อ๋อ ครับ โอเคนนท์เดี๋ยวเจอกัน ก็น่ารักนี่ก็คือยอดมวยอีกผู้หนึ่งนะครับ
มันก็ไม่เคยดูถูกมันก็ไม่เคยดูถูกใครนะ
ไม่นะบางคนจะว่ามันแอคอาร์ตอะไรเวลาชกมวยแต่
เออ เออแต่เราแต่เราแต่เราไม่แอคอาร์ตแต่มันเคยดูถูกใคร
มันไม่เคยดูถูกใครไม่คอมเมนต์ใครนะพระจันทร์ฉาย
ใช่ ไม่เคยดูถูกเลยเขาไม่เคยเลยไม่เคยดูถูกใคร
นี่คือนักมวยสิ่งที่ดีไม่ใช่ไม่ใช่แบบฆ่ามันเอามันแล้วก็เฮกันแบบว่าเยาะเย้ยมันเป็นภาพที่ไม่ดี นะครับ ขอคำคมให้เด็กบุรีรัมย์เนี่ย สีอย่างเดียวมันจะมีแห้ง
เดี๋ยวไปไหนอีกอะ
อ่า
กันฮะกันนม อยู่นู่นนะ
อะไรพี่บอกเลยเอาฟิงเห
เองเข้าเข้าแก๊งคนใหญ่เลยนะเองอ่ะแก๊งเด็กไม่อยู่นะทุกวัน
วันฉลองก็ขออีกปีหนึ่งค่อยเลยไหมนะ
มึงก็ไม่อยากให้กูเลิกไม่มีเพื่อน
ผมบอกให้นะพี่ร้อยยี่สิบสองปอนด์พี่ต่อยได้เอาไปเอากล้องมาหน่อย
เออเออ
พี่วันฉลองเนี่ยร้อยยี่สิบสองปอนด์เนี่ยครับได้หลายตัวอยู่นะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่
เนาะ อ่ะพี่ว่าไหม
ได้ได้
ได้อยู่ร้อยยี่สิบสองปอนด์อ่ะไปหน้าก็ได้แล้วร้อยยี่สิบ
ไป
ได้ได้ได้
สองใช่ไหม พี่หลองอายุขนาดนี้ฟูดอะไรขนาดนี้ว่า
ดูได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว
สุดแล้ว ใช่ครับผมอายุก็สามห้าสามหกแล้วครับ
พ่อ
นะ
ถือว่าสู้ได้แบบสุดยอดแล้วครับผม เราเป็นเวทน้ำหนักร้อยร้อยยี่สิบแปดปอนด์เนี่ยเป็นเวทที่แบบไม่เคยชกมานะครับ แต่ว่าร่างกายเขาอ้วนไงครับแบบเพิ่งกลับมาไงครับแต่ครั้งหน้าก็น่าจะร้อยยี่สิบสองได้ได้ได้แน่นอน
นะ ไป
ขาดแลน
เดี๋ยวใจเย็นๆกินข้าวก่อน
หนึ่งกำลังใจครับครับผมก็
ฝากเชียร์พงศิริหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลองเกณฑ์ไกลเป็นคู่ปั้มให้เมื่อคืนคงได้แรงเยอะนะวันฉลองพี่ลองยี่สิบเสียนิดหน่อย โอเคครับ
กินข้าวก่อน
ก็เมื่อคืนพี่หลองก็ได้ได้ใจแฟนมวยแล้วครับผมตบมือกันทั้งสนามครับ
แฟนมวยเลี้ยตัวในสี่หมื่น
ได้ครับเมื่อคืนชนะถึงถึงเมื่อคืนแกแพ้ก็ก็ได้อาชีพตั้งสี่หมื่นบาท
ขอบคุณขอบคุณเสียหนึ่งนะ
แฟนมวยแฟนมวยให้ ให้กับพี่หลองครับ
อันกองมาเนี่ยอันกองมาเนี่ย ตรงหน้า มาแล้วบอก ขอบคุณเสียหนึ่งนะครับเสียหนึ่งสิงห์มาวินครับให้ไม่รวมค่าตัวอีกสองหมื่นบาทนะครับขอบคุณเสียหนึ่งนะครับแล้วก็ อีกพี่คนหนึ่งครับผมน่าจะเป็นผู้จัดการในค่ายมวยสิงห์มาวินอีก สามพัน บาทหรือ ห้าพัน บาทนี่แหละครับแล้วก็ขอบคุณสจโต้งปลายจีนครับ
ก็ใครคนหนึ่ง
บาทแล้วก็ขอบคุณ
เสีย
คุณ
ทนาย
ทนาย อัจฉริยะครับผม
อัจฉริยะ
หมื่นหนึ่งหมื่นบาทครับ งวดงวดก่อนแกก็ถอดมงคลผมอยู่แต่งวดนี้แกถอดมงคลด้วย
อย่างงวดนี้แกมาถอดตรงข้ามครับแต่ก็
ขอบคุณครับที่ให้ผมมาอีกหนึ่งหมื่นบาทครับ
โอ้ยสี่ล้านแม่ได้เป็นล้านได้เป็นล้าน
ยอมรับใจครับเลือดนักสู้จริงๆผมบอกให้นะครับผมกับพี่หลองครับผมรู้ว่าแพ้ชนะแต่สู้เต็มที่แน่นอนครับขึ้นทีแล้ว
ถ้าชนะได้เป็นล้าน
ไม่ต้องกลัวครับ
นี่ไง
ขอบคุณทนายอัจฉริยะนะครับผมหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ขอบคุณสจโต้งหมื่นบาทครับผมแล้วก็ขอบคุณ
วันฉลองไงวันฉลอง ให้เราอ่ะ
เสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินครับที่ไม่รวมค่าตัวให้อีกสองหมื่นบาทครับแล้วก็ได้เป็นผู้จัดการหรือว่า ผมก็ไม่รู้จักชื่อครับ
คงมีการ
มาบาทขอบคุณนะครับ
ผมต่อยวันจันทร์หน้าครับผมต่อย
พันกล่องมันนั่นไหมล่ะ
โอ้ยคุยอยู่พี่ ผมต่อยวันจันทร์หน้าครับ
มาอาชีพผมหน่อย
ต่อยวันจันทร์หน้าที่ราชดำเนินครับผมต่อยกับชาโดครับ
พี่เอพี่เอพี่เอครับสวัสดีครับพี่เอ
สู้ๆเด้อครับเป็นนายเอ๋ด้วยครับ พี่รองแกก็บอกว่าขอสู้อีกสักปีหนึ่งครับผม ปีปีปีหนึ่งก็น่าจะได้ไฟเดียวแล้ว
เอาสองไฟพอ
สู้ๆครับอ้ายก็ต้องเต็มเต็มที่ครับผม ก็สู้มาตั้งแต่เด็กครับพี่เนาะ
นี่ครับ จับมือรอบจับมือรอบมั้ง มากินเขาวะเนี่ยกินเขาวะเนี่ย เขาวะเนี่ย กินเขาก็ประแดก มา
นี่ครับผมว่าว่าเออไปเนี่ยเออไปเนี่ยเออไปเนี่ย
เป็นกำลังใจอยู่ครับขอบคุณพี่เอครับ
นี่ครับผม มาคุยกันนี้นี่ครับว่าที่รับแชมป์ต่อยช่องแปด
ช่องสามพี่
เออ <laughs> ช่องสามวันที่แปด นี่ครับฉัตรเพชรครับผมจอมน็อกเอาท์คนใหม่ล่าสุดครับสิบสามไฟต์น็อกทุกทุกคน
พี่เจ้าพี่เจ้าแล้วเบิ่งอยู่เด้
อ่า
พี่เจ้าแกดูอยู่นะพี่
ดาวนี่เป็นเจ้า เอิญมันสนานะเว้ยความหวังเลยมั้งนี่
พี่เจ้า เอาไป
นี่ครับผมครับชิงแชมป์ครับวันที่แปดครับผมแชมป์อ้อมน้อยครับ
ครับผม
กับแชมป์ไหมนะแชมป์ไม่รอบไหมนะ
ตบวันพี่
ไม่ไม่รอบท็อปท็อปวัน
โอ้ไม่ถ้าถ้าถ้าได้แชมป์ได้เท่าไหร่
หกแสน
โอ
แสน
้
แชมป์หกแสนครับ
เอฟ ซี ทั้งคู่ครับขอบคุณครับ สู้ใหม่มันจะลองขอบคุณครับผมขอบคุณ คุณอัศนีครับสวัสดีครับผม คุณอัศนีนะครับเอา
เอ้ยไม่มอย
ไอ้ลิมมึงขับรถล่อนมาอวยเดี๋ยวรถมึงเอามึงไปแดกหรอก
ไอ้เกียร์ขับรถเอ็มกันขับรถ
มึงบอกลูกเขยมึงเนี่ยมึงบอกลูกเขยมึงเนี่ยอ่ะสรุปว่าไอ้ลิมมึงจะเป็นลูกเขยไอ้พงไหมเนี่ย
เบาๆหน่อย
นาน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 
มันมีเมียแล้วไอ้ไอ้มันมีเมียแล้วให้ดูฮะ
มึงมีมึงมีเมียเหรอ
ผมให้ดูเมียเอาให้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 ดูไหมอ่าดู
เฮ้ย
หยง
มีเมียแล้ว
ผมผมมีวิดีโอนะ ผมส่งให้พี่หลองนะ
ผมให้ดูเด็กให้ดูเด็กมัน
อ่าไหนดูเด็กมันเนี่ย
ผมส่งให้พี่หลองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเด็กมัน
สู้ต่อครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพงศิริเอาสนะนอกหน่อยครับผมพี่เอบอกพวง
รู้ด่านะ
ครับพี่เอบ่ลืมหมดเลยครับพี่เอครับไอ้เครียด
เนี่ย
เครียดนั่นเครียดนี่จะน้อยครับ
เนี่ยเนี่ยเด็กมันเด็กมัน
ไหนเด็กไอริม
โอ้ ไม่ใช่
มันผู้ชายใส่วิกปะเนี่ย
เออผู้ชายใส่วิก
ไอริมมึงมึงจะมึงจะ
ดูดิ
โอ้โห
เด็กมัน
ล่ะ
เหยียบมันคอน่ะคอคอคุณอ่ะ
มั่วสู้ๆครับ เอาเดี๋ยวกินข้าวกินปลากันนะครับเด้อขอบคุณทุกกำลังใจครับแล้วก็ปลาร้าสับเซเบอร์ยังจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ แอล เอส เอ็ม พี นะครับที่ปักหมุดไว้นะครับเด้อการเงินสะดวกเงินคล่อง
พี่
แอล เอสเอ็ม
คู่คู่คู่พี่แพ้คู่เลย
พี นะครับ ใคร
พี่เอสลมกล้ากับพี่
ล่ะยังไม่ได้ทักหาแกเลยเอ็ดลบเก้า
โดนทองเลย เดี๋ยวแทงน่วมเลย
นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้อ ขอบคุณเสหนึ่งสิงห์มาวินด้วยครับแล้วก็ขอบคุณทนายอัจฉริยะแล้วก็สจตุ้งปลายกินครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็พี่ ผมไม่รู้จักชื่อเขาครับผม
ว่าไม่ได้อาชีพก็ประมาณแปดหมื่นเก้าหมื่นได้เนาะ
ถ้าชนะนี่ก็อู้
ห้าแสน
สี่ห้าแสนด้วย อยู่กับ
ยกแรกก็อาชีพพี่
อยู่กับน้องอบอุ่นมากเอาครับผมจะได้ขอบคุณมากๆนะครับเด้อทุกกำลังใจครับครับผมเอาไว้พอกันไหมครับสวัสดีครับ
นะ